ผมขออนุญาตอัปเดตเรื่องขวัญใจนิดนึงค่ะก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวลือว่าเออสั่น
ครับ
ซุบซิบซุบเมามาอะไรอย่างเงี้ย
คลอนนิดนึง กับน้องเบสอะไรอย่างเงี้ย
ว่าความ
ยังไงซุบซิบยังไง
ว่าความ ซุบซิบว่าเออแบบมันไม่ค่อยมี
ความสัมพันธ์ว่าเราอ่ะ
moment คนจะคิดว่าเออความ
เออ
เลิกเงียบประมาณเนี้ยค่ะ
รักของเรามันสั่นคลอนหรือเปล่า
อ๋อ
กับเรื่องนี้ครับ
โอ้ต้องบอกอย่างนี้ครับคือผมก็จะบอกทุกๆครั้งแหละว่าคือตอนเนี้ยคืออย่างตอนตอนก่อนเนาะช่วงนั้นมันโควิดแรกๆเลยอ่ะที่ตอนนั้นคือมันไม่มีใครมีงานนะครับแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตอนนั้นเนาะแล้วมันก็เอ้ยได้ไปถ่าย YouTube ได้ไปสถานที่นั้นสถานที่นี้ด้วยกันมันก็จะมีมี moment ต่างๆออกมาแต่ตอนเนี้ยมันด้วยเฮ้ยเรา เราได้กลับสู่ โลกที่เราเคยผ่านมาแล้วเนาะแล้วผมก็เลยต้องโหทำงานหนักมาก ยิ่งตอนนี้คือหลังจากจบละครคุณชายมาก็ไหนจะงานนอกแล้วก็ตอนนี้คือเราก็มา plan ในเรื่องของละครใหม่ในปีหน้าด้วยอย่างนี้ครับ
ยืนยัน
ในในส่วน
คนก็ไปโฟกัสถึงเรื่องรูปคู่ซึ่งเบสบอกว่าให้ให้มาถามตรงๆเอง
ไม่มาถามตรงเองเพราะว่ามันมี
ให้มาถามผมเอง
ใช่
ไม่ไม่มีข่าวที่พี่ขออนุญาตถามไม่มีข่าว
ใช่เขาบอกให้มาถามเราบ้างเพราะว่า
ไม่ค่อยลงรูป
หรือว่าต้นสังกัดเขาแบบว่าสั่งห้ามไม่ให้ลงรูปคู่รูปหนูก็เลยแบบว่าตั้งแต่เดือนกันยามันหายไปเลย
ไม่ให้เปิดตัวความรักเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็คือว่าคือเหมือนที่ผมบอกอะผมก็ทำงานหนักครับช่วงนี้คือเราอาจจะไม่ได้แบบ ไป ไปแบบไปในสถานที่มันเฮ้ยถ่ายรูปกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังใช้ชีวิตในการที่แบบเฮ้ยไปกินข้าวหรือแบบว่าไปเล่นนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นเองครับ
พอพอมันถูก
ก็คือไม่ได้เจอใบสั่งใดๆว่าแบบว่าเอ้ยหยุดพักลงรูปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
มีไหมครับมี
โอ้
มีใครบอก
ยังยังไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ขนาดนั้นครับ
พอพอการใช้ชีวิตมันลดลงหมายถึงว่าการไปถ่ายรูปไปเที่ยวกันไลฟ์สไตล์ลดลงอย่างเงี้ยมันมี
ไลฟ์สไตล์มันลดลง
หมายถึงไลฟ์ไลฟ์สไตล์ลดลง
ไปถ่าย
ไลฟ์สไตล์ที่เมื่อก่อนเราต้องไปเออ
ไม่ได้ถ่าย vlog ด้วยกันแล้วไม่ได้ไปถ่ายรูปอะไรกันด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องปรับจูนอะไรกันไหมคะหรือว่ามีปัญหา
คือคือมันมีปรับจูนไหมมันก็มีมันก็มีครับแต่ว่าแต่ว่าด้วยเหมือนตอนนี้เนาะคือมันถ่ายไหมมันก็มีครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้บ่อยเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเองครับ
ด้วยด้วยความที่งานเราเยอะขึ้นด้วยไหมก็เลยอยากจะให้โฟกัสเรื่องงานมากกว่าแบบความเป็นคู่รักหรืออะไรแบบนั้น
ใช่อันนี้ก็ด้วยครับคือคือหลักๆก็ด้วยเรื่องของความรักของผมเนาะคือใช่แหละเมื่อก่อนคือทุกคนจับตามองอะไรเงี้ยครับคือมันก็เป็นคู่รักที่ทุกคนจับตามองอยู่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือผมก็คือถามว่าเฮ้ยความรักมีไหมมันก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้คือผมก็ต้องทำงานไปด้วยผมก็เป็นคนหนึ่งที่มัน คือผมจะพูดเอาไว้เสมอว่าไม่ว่าจะวันทองไม่ว่าจะคุณชายผมยังไม่ประสบความสำเร็จเลยอ่ะผมอยากอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ผมก็จะจริงจังกับมันให้มันมากขึ้นกว่านี้อะไรครับคือผมก็ยังไม่คิดว่าคุณชายเนี่ยเฮ้ยคนพูดถึงทั่วประเทศเลยวันทองพูดถึงเขาไว้ทั่วประเทศเลยประสบความสำเร็จแล้วผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันยังยังไม่ประสบความสำเร็จสำหรับผมผมอยากไปไกลให้มากกว่านี้ผมก็จะจริงจังกับการทำงานเนี่ยมากๆเลยครับ
แล้วเบสเขาเข้าใจไหมอ่ะ
เบสเข้าใจไหมคะ น้องเบสเข้าใจไหมคะตรงนี้
เบสเขาเข้าใจไหมกับการที่เราอาจจะต้องลดภาพตรงนั้นลง
เข้าใจไหมคือมันก็มีการพูดคุยกันครับก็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 ต้องมีการปรับจูนเข้าหากันนี่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ
ฉันทุกงานเลยอ่ะ
อีกเหตุผลหนึ่งที่ที่เบสบอกนะว่าไม่ค่อยมีรูปคู่แล้วตอนนี้มันประมาณว่าลงรูปไปอ่ะก็จะโดนกระแสโดนด่าดราม่าน้องก็เลยไม่ค่อยอยากไม่อยากจะลงอะไรอย่างเงี้ย
เออน้องเหมือนโดนคนว่าโดนโจมตี อะไรน้องเหมือนโดนโจมตีน้องก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเลือก
อ๋อ
เวลาลงรูปกับเราจะโดนโจมตี
ที่จะแบบ ไม่ไม่ไม่หวังออกสื่อผ่านโซเชียล
ก็เลยไม่ค่อยอยากจะลง
อ๋อ ก็จะเป็นเรื่องของโซเชียลด้วยแหละครับคือ คือเบสก็จะบอกเสมอว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะโดนด่านะครับก็ ก็ข้างนอกแหละก็เป็นเรื่องของข้างนอกแหละก็คือว่าผมก็จะคอยบอกน้องไว้เสมอแหละว่าสุดท้ายแล้วผมก็อยากให้ใช้ชีวิตแบบ คือสุดท้ายมันก็ความรักมันก็คือของเราสองคนนะเราจะคิดยังไงตัดสินใจยังไงสุดท้ายเราผมก็อยากจับมือกับน้องไปด้วยกันสองคนถามว่าข้างนอกข้างนอกเฮ้ยเขาเป็นกำลังใจให้เฮ้ยเราขอบคุณเขาเราขอบคุณครับเราดีใจมาก แต่ว่าอะไรที่เฮ้ยมันไม่ดีมันจะส่งผลต่อความรู้สึกเราเนาะมันก็พอมันส่งผลไม่ดีมันก็จะเข้ามาถึงในชีวิตประจำวันเราด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นผมก็อยากให้ฟังแต่สิ่งดีๆแล้วก็ในสิ่งอะไรที่มันจะใช้ชีวิตต่อๆไปอยากให้เป็นสิ่งที่เรารับฟังกันสองคนมากกว่า
แต่น้องก็เข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับตรงเพราะว่าพอเจอสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็จับมือกันข้ามผ่านกับแบบเรื่องที่น้องโดนดราม่าอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับก็ทุกครั้งก็จะมีการพูดคุยกันเสมอครับไม่ว่าจะเจออะไรมานู่นนี่นั่นก็ขออย่างเดียวคือไม่ว่าใครจะไม่เข้าใจยังไงสุดท้ายขอแค่เราสองคนเข้าใจกันเท่านั้นเนี่ยมันเพียงพอแล้ว
อืม น้องบีบอกเลยครับว่าอยากให้พี่ตรงเป็นคนแบบออกมาฝ่ายเป็นคนพูดคนเดียวมากกว่าเพื่อจะได้จบปัญหาจะได้ไม่โดนใครโจมตีอะไรมากกว่านี้เกี่ยวกับเรื่องราวความรัก
ให้ผมมาอะไรนะฮะ
ให้ออกมาพูดคนเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ให้ผมออกมาพูดคนเดียวดีกว่า
เออ
ผมจะออกมาพูดยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ไปถึงเวลาออกงานเพราะว่าตรงๆเจอพี่ๆสื่อมากกว่าตัวน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อโอ้ยผมก็ไม่ได้เจอพวกพี่ๆขนาดนั้น คือส่วนมากผมจะมีงานอีเวนต์ไปร้องเพลงมากกว่าคนอาจจะเห็นว่าอุ้ยงานเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ได้สัมภาษณ์สื่อจริงๆก็ผมจะไปงานร้องเพลงตามอีเวนต์ต่างๆมากกว่าแต่ก็ยังไม่ได้แบบมีนักข่าวอะไรมาสัมอะไรเงี้ยครับคือถามว่าให้ผมมาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
คือสุดท้ายแล้วมันออกมาพูดผมก็ไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นขอแค่เพียงเราสองคน รับรู้กันว่าเฮ้ยอยู่ข้างๆกันอยู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าเท่านั้นเนี่ยก็เพียงพอแล้ว
งั้นย้ำสถานะตอนนี้ได้ไหมครับเผื่อแฟนๆตอนนี้จะได้หายสงสัยแล้วว่าเราไม่ได้มีอะไรมีปัญหากัน
ยืนยันยืนยันให้มั่นใจนิดนึง
ผมก็ยังรักกันเหมือนเดิมครับยังไงก็ยังเป็นน้องเบสเหมือนเดิมเราก็ยังใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเดิม
อืม
โอเคค่ะ
ครับผม แล้วล่าสุดเขาล่าสุดเขาก็ เอ่อ
รับปริญญาใช่ไหมครับก็โอ้โหแสดงความยินดีกับน้องด้วยก็เห็นน้องเกรดดีเลยอย่างเงี้ยน้องก็มาให้ดูก็ยินดีกับน้องด้วยครับที่น้องประสบความสำเร็จก็อยากให้แฟนคลับหรือใครที่ชื่นชอบน้องรักน้องก็ไปให้กำลังใจน้องด้วยครับก็วันที่สิบห้าที่มหาวิทยาลัยมกรุงเทพครับผมก็ฝากไปด้วยครับ
เรียนจบเออ
มีภาพคู่ไหม
อะไรนะฮะ
มีภาพคู่ไหม
ก็รอดูดีกว่า
เอ ต้องต้องของขวัญ
เคลียร์คิวยังครับเคลียร์คิวไปคอนเกตน้องยังตรง
ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยก็คงจะไปครับ
เราต้อง
แต่ของขวัญมีแน่นอนเนาะของขวัญแสดงความยินดีกับทอง
โอ้โหรอดูดูแค่จริงๆแค่ผมไปนี่ก็คือไปแสดงความยินดีนี่มันคือที่สุดแล้วครับผมว่า
เราหนักใจไหมตรงเพราะว่าของขวัญน้องแต่ละชิ้นที่เรามอบให้กันอ่ะมันจะต้องมีมูลค่าที่
ใหญ่
ใหญ่
ไม่ใช่
มันจะใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีทุกเทศกาล
อันนี้จะต้องใหญ่ขึ้นไหม
คือจริงๆจริงๆผมก็คิดหนักเหมือนกันนะพอแบบว่าทุกคนไปโฟกัสเรื่องนั้นน่ะมันมันสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะไม่ได้อยากอะไรที่มันจะมันจะไม่ได้ให้อะไรที่เราอยากให้อ่ะบางครั้งมันพอทุกคนโฟกัสว่าเฮ้ยตอนนี้ทำมาหลักแสนปีหน้าต้องหลักล้านอย่างเงี้ยแต่บางครั้งอ่ะถ้าเผื่อสมมุติผมไปเจอสิ่งที่มันมีค่าทางจิตใจที่มันราคาแค่แบบห้าสิบบาทสิบบาทนะแล้วผมอยากให้แล้วผมจะกล้าให้เขาเหรอทีเนี้ยผมก็เลยแบบจะบอกเอาไว้เสมอว่าสุดท้าย
อ่า
ครับ
แล้วว่าความรักให้เป็นสิ่งที่เราสองคนรับฟังกันเองเถอะนะครับแล้วก็ใครที่ให้กำลังใจมาอะไรเงี้ยก็ก็ผมรับไว้แล้วก็ยินดีผมอ่านตลอดอะไรเงี้ยครับอะไรที่ไม่ดีก็แบบว่าเฮ้ยอยากให้น้องแบบเฮ้ยไม่บางครั้งไม่ต้องฟังบ้างถ้ามันว่าเข้ามาในเรื่องของชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับโอเค
โอเค